อุ๊ย มีนทักมา <laughs> มีนทักว่าอะไร อ๋อ มีนบอกว่าพรุ่งนี้ไปยังไง อะไร พี่มีนทางไลฟ์อะไร แต่ก็พูดถึงนิดหน่อย พี่มีนเห็นทรงผมใหม่แล้วเป็นยังไงบ้าง แต่นางบอกน่ารักนะ คือทุกคนอะบอกว่าแบบน่ารักน่ารัก มีแต่ปิงคนเดียวที่แบบ ไม่ค่อยมั่นใจอะ ยังรู้สึกแบบแปลกๆอยู่ แต่หนูไม่มั่นใจทรงผมใหม่จริง เฮียมีน เฮียมีน <laughs> พรุ่งนี้มีคนไปล้างรถ นะครับ Good night ครับ จุ๊บ บ๊ายบาย